สวัสดีค่ะ หน้าง่วงมาก หน้าแบบอึนมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะลมเหมือนแบบว่าถูกปลุกตั้งแต่ตอนเช้าเพื่อเดินทาง
ไปไหนกันครับ
มาเชียงรายค่ะ ออกตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ประมาณ9 โมงกว่าละ เดินทางมาได้เกือบครึ่งทางละ
ใช่เราตอนนี้เราถึงที่แม่ขจานนะครับจังหวัดเชียงรายนะครับแวะพักปั๊มแวะกินข้าวกินข้าวไหมกิน
ค่ะ ค่ะ มาเชียงรายเรียบร้อยแล้ว ไม่กินขนมค่ะ
หาอะไรกินในเซเว่นนะครับ
น้องๆชอบทานอะไรกันคะเวลาเดินทาง พี่วิกชอบกินนี่ มะขาม มะขามเป็นสิ่งที่มันกินแล้วมันไม่เลี่ยนไม่อ้วนกินแล้วไม่เวียนหัวระหว่างขับรถเนาะ
ขนมจีบ อ๋อ แล้วของน้าโอมีไหนหมดอ่ะมีอีกป่ะ
ส่วนของเติมพลังของน้องโอจะเป็นขนมจีบกับนี่ค่ะ
นี่ไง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 
แบรนด์ ก็มีนี่ด้วย กินแล้วคุยกับคนอื่นไม่ได้นะคะ เพราะกลิ่นจะแรงมาก แต่อร่อย
ต้องกินแบนก่อนอย่างอื่นเพราะว่ารสชาติไม่อร่อย <laughs> กินอย่างอื่นตามไปหลัง
เดี๋ยวความไม่อร่อยจะไปตีทำให้อร่อยยิ่งขึ้น
<laughs>
ง่วงๆแบบนี้มีใครแนะนำอะไรไหมคะว่าทานอะไรแล้วแบบว่าจะสดชื่น
กินแบรนด์สดชื่นนะครับเพราะว่ารสชาติมัน
ไม่
เบื่อ
น้าโอจะหนักกว่านะคะเพราะน้าโอเป็นคนขับ แต่พี่วิก็หลับไม่ได้ไงคะมีหน้าที่ต้องคุยกับคนขับเพื่อให้คนขับไม่หลับ
เป็น navigator น้องๆนำทาง
ใช่ ถ้าสมมติพี่วิกหลับพี่วิกก็จะไม่รู้ว่าน้าโอแอบหลับหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะซึ่งไม่ได้
ใครจะไปแอบล่ะ พี่วิกมีซาลาเปาพี่วิกด้วย
ใช่ค่ะมีซาลาเปาไส้ไหลค่ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน ไส้ไหลคืออะไรครับ
ซาลาเปาลาวาค่ะ ชอบมาก อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวที่แบบกินบ่อยมาก ซาลาเปาไส้ไหลนะคะ ซาลาเปา ลาวาให้ดู
สารภาพว่า ขนมจีบนี่กินตามอะไรนะให้ทาย
น้าโอไปดูไอ้นี่มาค่ะฟรีแลนซ์ค่ะ ก็เลยกินตามพระเอกฟรีแลนซ์นะคะ กินตามซันนี่
อืม
ไม่ค่อยเป็นคนที่แบบว่าเป็นเหยื่อของการตลาดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเขากินอะไรเห็นพระเอกกินอะไรก็กินตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เกี่ยวเลย โอ้นี่
เราก็เป็นพระเอกเหมือนกัน
นี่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  ไม่ เยิ้มแย้มเยิ้มแย้มขอบอกขอบอก เห็นเป้าเห็นเป้า นี่แหละซาลาเปาไส้ไหลของพี่วิก น่ากินฟูด เห็นไหมคะไส้ไหลจริงๆด้วย ไหลลงไปแล้ว
พี่กินตลอดเวลาเลยอะ
ตกใจจริงไม่ใช่ stand in ไม่ใช่ stun นะคะ
หมูสับไข่เค็มรสชาติแปลกๆหมูซาลาเปาน่ากินมากเลยอ่ะแลกกันไหม
ไม่ได้ค่ะ
เปลี่ยนเถอะ
ไม่ค่ะ
เปลี่ยนกันนะ โอเคตามนั้น เอาครึ่งของครึ่งก็ได้อะ ครึ่งของครึ่งของครึ่งของครึ่งก็ได้ โอ้
จริงๆมันน่ากินมาก โอ้เราขี้อวดมากเลยค่ะ เดี๋ยวระวังทำหกเหมือนพี่อุ๊กอิ๊กเมื่อกี้
ไม่รู้จะอธิบายยังไง
เยิ้มแย้มมากค่ะ อร่อยมากด้วยจริงจริง
ต้องมากินชวดทำไม
นี่เป็นเวลาพักเบรกนะคะ
เติมพลังต้องเดินทางกันอีกไกล ไกลไหมอีกประมาณชั่วโมงครึ่ง
เดี๋ยวก็ถึงแล้ว เดี๋ยวจะเอาชุดไปเซอร์ไพรส์น้องจีวรเดี๋ยวดูกันว่าเราซื้อชุดอะไรมาให้น้องจีวรแน่
วันนี้เป็นวันเกิดครบ3 ขวบของน้องจีวร นะอีกเปื้อนหมดแล้วเปื้อนกระเป๋า ไม่กระดาษเช็ด เลอะเทอะ มีอย่างอื่นกินบ้าง ไม่เอาแล้ว
ขนมจีบนะโอค่ะน้าโอกินขนมจีบดิ
ก็ไม่อร่อยเคยแบ่งให้กิน
เป็นคนอย่างเงี้ยค่ะไม่อร่อยเลยแบ่งให้กินของพี่วิกอร่อยมาแบ่งพี่วิกกิน
ใช่ใช่มี สุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้าน นี่มีสุขต้องร่วมเสพมีทุกข์ก็ร่วมต้านไง ถูกแล้วไง
ของไม่อร่อยให้เรากิน
ไม่เคย แบ่งกันคนละครึ่งครึ่ง
ของอร่อยมาแบ่งเอาของเราไป
ถูกแล้วเราแบ่งกันคนละครึ่งใช่ไหมเราก็มีชีวิตที่ balance สมบูรณ์แบบ
ดีดี
นะครับ อ่ะกินขนมจีบเร็วเร็วเร็ว มาแล้ว โอเค ขนมจีบซาลาเปาแล้วก็แบรนด์1 ขวดนะครับพร้อมเดินทาง
พอแล้วค่ะเดี๋ยวเดินทางต่อละ เดี๋ยวจะเก็บรายทางให้ดูเรื่อยๆเดี๋ยวถึงแล้วจะถ่ายมาให้ดูแล้วกันเนาะ